ผมเคยคิดว่าการหาเงินเก่งเท่ากับความรวย ตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆ ผมมีความสามารถในการหาเงินเสริมเก่งมาก ไม่ใช่ว่าเงินเดือนประจำผมเยอะอะไรหรอก เงินเดือนแรก ๆ ก็แค่ 15,000 บาทเท่านั้น แต่ผมเป็นคนที่ชอบลอง ชอบทำงานเสริมหลายอย่าง หลังเลิกงานประจำ ผมรับงานฟรีแลนซ์บ้าง รับถ่ายรูปงานแต่งบ้าง ช่วยเพื่อนขายของออนไลน์บ้าง ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็รับงานพิเศษเล็กๆ น้อยๆ เรียกว่าขยันหาเงินจนแทบไม่ได้พักเลย บางเดือนรายได้รวมของผมทะลุ 30,000 ถึง 40,000 บาท ซึ่งในสายตาคนอื่นถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน ตอนนั้นผมมั่นใจสุดๆ คิดในใจว่า ขยันหาเงินแบบนี้อีกไม่นานต้องรวยแน่ๆ แต่ความจริงกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย ตราดชีวิตจริงที่สวนทางกับความคิด แม้รายได้จะเยอะกว่าค่าเฉลี่ย แต่สิ้นเดือนทีไร ผมกลับไม่มีเงินเก็บ เหลือติดบัญชีไม่ถึงหลักพัน ทุกครั้งที่ได้เงินก้อนมา ก็เหมือนจะมีเหตุผลที่ต้องใช้ไปเสมอ เช่น ได้ค่าแรงฟรีแลนซ์ ซื้อกล้องใหม่ ได้ค่าคอมขายของ พาเพื่อนเลี้ยงฉลอง ได้โบนัสจากงาน ผ่อนมือถือรุ่นล่าสุด มันเหมือนเงินเข้ามาเร็ว แต่ก็ออกไปเร็วกว่า ไม่มีแม้แต่โอกาสจะกองเป็นเงินเก็บ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ เพื่อนบางคนที่หาเงินน้อยกว่าผม กลับมีเงินเก็บหลักหมื่นหลักแสน แต่ผมที่ทำงานแทบไม่หยุด กลับไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ตราดชีวิตเริ่มสังเกตกับดักที่ทำให้ไม่รวย ช่วงหนึ่ง ผมเริ่มถามตัวเองว่าทำไมเราหาเงินเก่ง แต่ไม่รวยสักที จนผมเริ่มมองย้อนกลับไป และพบว่ามันไม่ใช่เรื่องรายได้อย่างเดียว แต่มันคือวิธีคิดและพฤติกรรมการใช้เงินที่พาให้ผมวนอยู่กับที่ บางครั้งเราหลอกตัวเองว่าขยันทำงานเยอะๆแล้วจะรวย แต่จริงๆ มันมีหลายเหตุผลที่ทำให้หาเงินเก่งแต่ไม่มีวันรวย และผมเองก็เป็นตัวอย่างชัดเจน ตราดชีวิตความเข้าใจผิดข้อใหญ่ ตอนนั้นผมเชื่อว่าเงินเท่ากับความรวย ใครมีรายได้เยอะกว่า คนนั้นย่อมรวยกว่า แต่ประสบการณ์จริงมันพิสูจน์แล้วว่า เงินที่หาได้เยอะไม่สำคัญเท่าเงินที่เก็บไว้และงอกเงยต่อได้ ผมอาจหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งพอๆกัน ไม่มีวินัย ไม่มีแผนการระยะยาว และไม่เคยคิดว่าต้องทำให้เงินทำงานแทนเรา นี่คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้แม้จะหาเงินเก่งแค่ไหน แต่ก็ไม่รวย บทสรุปบทที่ 1 จากประสบการณ์ตรง ผมเรียนรู้ว่าการหาเงินเก่งเพียงอย่างเดียวไม่พอ เพราะถ้าไม่รู้จักจัดการ ใช้จ่ายและต่อยอดให้ถูกวิธี เงินที่หามาก็เหมือนทรายที่ไหลผ่านมือ สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย บทถัดไปผมจะเล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมแบบหาเท่าไหร่ก็ไม่รวย ที่ผมเจอและทำอยู่จริง เพื่อให้เห็นชัดว่ากับดักมันทำงานยังไง บทที่ 2 พฤติกรรมหาเงินเก่ง แต่ไม่รวย หลังจากที่ผมเริ่มมองย้อนกลับไปจริง ๆ ว่าทำไมถึงหาเงินได้เยอะกว่าคนอื่น แต่ไม่เหลือเก็บเลย ผมถึงได้เห็นพฤติกรรมบางอย่างที่ตัวเองทำอยู่เป็นประจำ พฤติกรรมเหล่านี้มันเหมือนหลุมพรางที่ทำให้ผมและคนอีกมากมาย ติดอยู่ในวงจร หาเงินเก่ง แต่ไม่รวย 1. ใช้เงินตามอารมณ์ ไม่ใช่ตามแผน ทุกครั้งที่ได้เงินมา ผมมักจะคิดทันทีว่า เราจะซื้ออะไรดี แทนที่จะคิดว่าเราจะเก็บยังไงดี ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาได้เงินก้อนจากงานฟรีแลนซ์ ผมจะรีบหาของรางวัลให้ตัวเองเสมอ เช่น ซื้อเสื้อผ้าใหม่ กินร้านอาหารหรู หรือไม่ก็พาเพื่อนๆไปเลี้ยงเต็มที่ ความรู้สึกตอนนั้นคือ เราหามาเหนื่อย ต้องให้รางวัลตัวเองหน่อยสิ ผลลัพธ์คือ เงินหมดก่อนจะทันคิดถึงการเก็บหรือการลงทุนด้วยซ้ำ 2. เพิ่มรายได้เท่ากับเพิ่มรายจ่าย ตอนที่รายได้เริ่มมากขึ้น ผมก็ยกระดับการใช้ชีวิตตามไปด้วย อะไรที่เมื่อก่อนคิดว่าแพง ตอนนี้กลายเป็นของธรรมดา เช่น 1. เมื่อก่อนกินข้าวแกงจานละ 40 บาท เดี๋ยวนี้ขอกินร้านคาเฟ่จานละ 200 บาท 2. เมื่อก่อนใช้โทรศัพท์เครื่องละ 5,000 เดี๋ยวนี้ต้องผ่อนเครื่องละ 30,000 3. เมื่อก่อนนั่งรถเมล์เดี๋ยวนี้เรียก Grab ตลอด รายได้เพิ่ม แต่รายจ่ายก็ตามไปเป็นเงา ชีวิตยกระดับ แต่กระเป๋าสตางค์ไม่เคยเต็ม 3. ไม่มีการจดบันทึกหรือควบคุมเงิน ผมเป็นคนหนึ่งที่เกลียดการจดรายรับรายจ่ายมาก รู้สึกว่ามันยุ่งยาก และคิดว่าเดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าใช้ไปเท่าไหร่ แต่พอไม่จดจริง ๆ มันกลายเป็นว่าเงินไหลออกไปแบบไม่รู้ตัว บางทีแค่กาแฟแก้วละ100วันละแก้ว เดือนหนึ่งก็ 3,000 บาทแล้ว แต่ถ้าไม่เคยจด เราจะไม่เห็นภาพเลยว่าสิ่งเล็กๆ น้อยๆกำลังกัดกินเงินของเรา 4. คิดว่าเงินจะเข้ามาเรื่อยๆ อีกพฤติกรรมอันตรายคือความคิดว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ ผมใช้เงินโดยไม่กังวล เพราะเชื่อว่าตัวเองหาเงินเก่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รับงานเพิ่ม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา แต่โลกความจริงไม่เป็นแบบนั้น งานฟรีแลนซ์ไม่ได้เข้ามาเสมอไป รายได้บางครั้งก็ขาดหายไปหลายเดือน พอไม่มีเงินสำรอง ก็ต้องไปหยิบยืม หรือกดบัตรเครดิตใช้ก่อน วงจรหนี้เริ่มขึ้นตรงนี้เอง 5. คิดว่าอนาคต คิดแค่วันนี้ ตอนนั้นผมไม่เคยคิดเลยว่าอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะมั่นคง สิ่งที่คิดมีแค่ว่า วันนี้ฉันมีเงินใช้พอหรือเปล่า เพราะมัวแต่หมกมุ่นกับวันนี้จนลืมวางแผนอนาคตทำให้ไม่เคยเก็บเงินอย่างจริงจัง ไม่เคยลงทุน ไม่เคยสนใจเรื่องการเงินระยะยาวเลย 6. เปรียบเทียบกับคนอื่น อีกอย่างที่ทำให้เงินหายไปไวมากคือ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนรอบข้าง เวลาเห็นเพื่อนซื้อของใหม่ๆ เที่ยวต่างประเทศ หรือมีไลฟ์สไตล์หรูๆ ผมก็อยากมีเหมือนเขา ทั้งที่บางทีรายได้เขามากกว่าผมหลายเท่า แต่ผมกลับฝืนใช้จ่ายให้ดูไม่แพ้กัน ผลสุดท้ายก็ใช้เงินเกินตัว เพียงเพื่อจะรักษาภาพลักษณ์ 7. คิดว่าความรวยเท่ากับหาเงินให้ได้เยอะที่สุด พฤติกรรมที่ผมเคยเชื่อแบบผิดๆก็คือ การคิดว่าความรวยวัดจากรายได้เท่านั้น ยิ่งหาได้มากก็ยิ่งรวย แต่ความจริงแล้วการจัดการเงินสำคัญกว่ามาก เพราะต่อให้คุณหาได้เดือนละหมื่น แต่ถ้าใช้หมดทุกเดือน คุณก็ไม่ได้รวยกว่าใครเลย ต่างจากคนที่หาได้30,000แต่เก็บเดือนละหมื่นอย่างต่อเนื่อง ผ่านไปไม่กี่ปีก็มีเงินหลักล้านแล้ว ตัวอย่างจริงที่ผมเจอ จำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมรับงานพิเศษจนได้เงินเดือนละเกือบ 50,000 บาท ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับวัยนั้น แต่สิ้นปีมาดูบัญชี ปรากฏว่าเงินเก็บแทบไม่ถึง 20,000 บาทด้วยซ้ำ เงินหายไปกับค่าเที่ยว ค่าแกดเจิต ค่าของฟุ่มเฟือยที่ซื้อตามใจ พอคิดย้อนกลับก็แทบร้องไห้ เพราะถ้าตอนนั้นผมเก็บได้แค่เดือนละหมื่น ผ่านมาไม่กี่ปีก็คงมีเงินหลักแสนแล้ว บทสรุปบทที่ 2 จากประสบการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้ผมได้ข้อสรุปว่า พฤติกรรมคือสิ่งที่ฉุดเราไว้ ไม่ว่าเราจะหาเงินเก่งแค่ไหน ถ้ายังใช้เงินตามอารมณ์ ยกระดับรายจ่ายไปเรื่อยๆ และไม่เคยคิดถึงอนาคต เราก็ไม่มีวันรวยได้จริง ในบทที่ 3 ผมจะเล่าต่อว่า หลังจากเจอปัญหานี้หนักๆแล้ว จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้ผมเริ่มหันมาปรับความคิดเรื่องเงินคืออะไร บทที่ 3 จุดเปลี่ยนที่ทำให้เริ่มคิดเรื่องการจัดการเงิน หลังจากที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในวงจร หาเงินเก่งแต่ไม่เหลือเก็บมานาน หลายครั้งผมก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย บางครั้งถึงขั้นหมดไฟ ทั้งๆที่ทำงานแทบทุกวัน แต่กลับไม่เห็นผลลัพธ์ที่มั่นคงในชีวิตการเงินเลย จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันเกิดขึ้นจากวิกฤตที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน 1. วันที่ไม่มีงานเข้า จำได้แม่นเลยว่า มีอยู่เดือนหนึ่งที่งานฟรีแลนซ์ที่เคยประจำหายไปหมด เพราะลูกค้าหลักลดงบประมาณลง และโปรเจกต์ที่ผมคิดว่าจะได้ก็ถูกยกเลิกกระทันหัน รายได้ที่เคยเข้ามาเดือนละ 30,000 ถึง 40,000 หายวับไปเกือบหมด เหลือแค่เงินเดือนประจำ 15,000 บาท ตอนนั้นผมแทบล้มทั้งยืน เพราะรายจ่ายที่สร้างไว้ยังเท่าเดิม ค่าเช่าห้อง ค่าโทรศัพท์แพงๆ ค่าผ่อนกล้อง ค่าผ่อนมือถือ รวมถึงค่าเที่ยวกินหรูๆ ที่เคยเป็นปกติของชีวิตผม ครั้งแรกในชีวิตที่ผมรู้สึกชัดเจนว่า รายได้มากแต่ไม่มั่นคง มันน่ากลัวแค่ไหน 2. วันที่ต้องหยิบยืม พอไม่มีเงินสำรอง ช่วงสิ้นเดือน ผมต้องโทรไปยืมเงินเพื่อน เพียงเพื่อเอามาจ่ายค่าเช่า และค่าใช้จ่ายจำเป็น ความรู้สึกตอนนั้นคืออายมากๆ เพราะเราคิดมาตลอดว่าเป็นคนหาเงินเก่ง แต่พอเจอเรื่องจริง ๆ กลับไม่เหลืออะไรเลย คืนนั้นผมนั่งคิดทั้งคืนว่า ถ้าวันนี้เราเป็นอะไรไป ใครจะช่วยเรา แล้วอนาคตเราจะเอาอะไรใช้ ความรู้สึกกลัว ความอับอาย และความกดดันมันประดังเข้ามาพร้อมกัน 3. การได้ยินประโยคหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นาน ผมไปฟังสัมมนาการเงินเล็กๆ ของคนรู้จัก ซึ่งเขาพูดประโยคหนึ่งที่กระแทกใจผมมาก การหาเงินเก่งไม่ทำให้คุณรวย แต่การจัดการเงินต่างหากที่ทำให้คุณรวยได้จริง ประโยคนี้เหมือนตบหน้าผมดังๆ เพราะมันสะท้อนชีวิตผมชัดเจนที่สุด ผมมัวแต่โฟกัสที่การหาเงิน แต่ไม่เคยสนใจเลยว่าจะเก็บหรือต่อยอดยังไง 4. การเริ่มต้นใหม่ หลังจากวันนั้นผมตัดสินใจว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินใหม่ทั้งหมด ไม่งั้นอนาคตคงวนลูปอยู่กับความเหนื่อย แต่ไม่มั่นคงเหมือนเดิม ผมเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน เช่น จดรายรับรายจ่ายจริงจังครั้งแรก ตั้งเป้าว่าทุกเดือนต้องเก็บอย่างน้อย 10%ของรายได้ ไม่ว่าจะได้เงินมากหรือน้อย หยุดใช้เงินตามอารมณ์ เช่น ของที่อยากได้ต้องรออย่างน้อย 30 วัน ถ้ายังอยากได้อยู่ ค่อยซื้อ ศึกษาพื้นฐานการลงทุน เริ่มอ่านหนังสือการเงิน ฟังพอดแคสต์ และดู YouTube ที่สอนเรื่องนี้ 4. ความยากตอนเริ่มต้น บอกเลยว่าตอนเริ่มต้นมันไม่ง่ายเลย การเปลี่ยนนิสัยจากใช้ก่อนคิดทีหลัง ไปเป็นเก็บก่อนใช้ทีหลัง ต้องฝืนตัวเองมาก เพื่อนชวนไปเที่ยวต้องปฏิเสธบางครั้ง เจอโทรศัพท์รุ่นใหม่ต้องห้ามใจไม่ผ่อน อยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ ต้องถามตัวเองว่าเราจำเป็นจริงไหม ช่วงแรกเหมือนชีวิตเครียดกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่ผมก็ย้ำกับตัวเองว่า ถ้าอยากเปลี่ยนอนาคตต้องทนในวันนี้ 6. เห็นผลลัพธ์ครั้งแรก หลังจากพยายามอยู่ประมาณ 6 เดือน ผมเริ่มเห็นผลเล็กๆ เงินเก็บในบัญชีเริ่มขยับขึ้นจากหลักพันถึงหลักหมื่น ถึงจะยังไม่มาก แต่ความรู้สึกมั่นคงในใจก็เริ่มกลับมา ผมไม่ต้องหยิบยืมใครอีกต่อไป ไม่ต้องเครียดสิ้นเดือนว่าจะพอหรือไม่ และเริ่มมองเห็นว่าถ้าเก็บต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อีกไม่กี่ปีก็จะมีเงินก้อนจริง ๆ 7. เปลี่ยนจากหาเงินเก่ง เป็นบริหารเงินเก่ง สิ่งที่ผมตระหนักได้คือ เราไม่จำเป็นต้องหยุดหาเงินเก่ง แต่เราต้องเพิ่มทักษะอีกด้าน คือการบริหารเงิน เพราะถ้าเรารู้จักทั้งหาและจัดการได้ เราก็จะมีทั้งรายได้และความมั่นคง นั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตการเงินของผม จากคนที่เคยหมดตัวประจำ กลายมาเป็นคนที่เริ่มมีเงินเก็บ และพร้อมจะต่อยอด บทสรุปบทที่ 3 บทเรียนที่ผมได้คือ รายได้เยอะแต่ไม่มีการจัดการเท่ากับไม่มีประโยชน์ จุดเปลี่ยนของผมเกิดจากการล้มจริง เจ็บจริง และต้องพึ่งคนอื่นจนรู้สึกอาย จึงหันมาเปลี่ยนวิธีคิดและเริ่มจัดการเงินอย่างจริงจัง ในบทที่ 4 ผมจะเล่าต่อว่า หลังจากเริ่มจัดการเงินแล้ว ผมค้นพบเหตุผลลึกๆ ว่าทำไมคนหาเงินเก่งจำนวนมากถึงไม่รวยสักที เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินอย่างเดียว แต่เกี่ยวกับความคิดและความเชื่อที่ซ่อนอยู่ด้วย
บทที่ 4 เหตุผลลึกๆ ที่ทำให้คนหาเงินเก่งแต่ไม่รวย หลังจากที่ผมเริ่มหันมาจัดการเงินของตัวเองจริงจังแล้ว ผมก็มองเห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมหลายๆ คนรวมถึงตัวผมในอดีต ถึงติดอยู่ในวงจร หาเงินเก่งแต่ไม่รวย มันไม่ได้เกิดจากโชคชะตาหรือความสามารถในการหาเงินอย่างเดียว แต่ลึกๆแล้วมาจากความคิด ความเชื่อและนิสัยบางอย่างที่ฝังแน่น จนต่อให้รายได้เพิ่มเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม 1. ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความสุข ผมเคยเชื่อว่าเงินมีไว้ใช้เพื่อความสุข ยิ่งหาได้เยอะ ยิ่งต้องใช้เยอะ เพื่อได้รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น แต่ปัญหาคือ ความสุขที่ได้จากการใช้เงินมันสั้นมาก ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ตื่นเต้นไม่กี่วัน กลายเป็นของธรรมดา กินร้านหรูๆ อิ่มไม่กี่ชั่วโมง วันรุ่งขึ้นก็อยากอีก เที่ยวต่างประเทศ ถ่ายรูปลงโซเชียลไม่กี่โพสต์ แต่หนี้บัตรเครดิตยังตามมา ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการใช้เงิน แต่ผมต้องใช้เวลานานมากกว่าจะเข้าใจ เพราะตอนนั้นทุกครั้งที่มีรายได้ ผมจะเอามันไปแลกกับความสุขชั่วคราวทันที 2. กลัวพลาดโอกาสมากกว่ากลัวขาดเงิน อีกเหตุผลลึกๆ คือ ผมกลัวตกเทรนด์ กลัวพลาดโอกาสที่จะได้สนุกเหมือนคนอื่น เวลาเพื่อนชวนไปเที่ยว ผมไม่อยากปฏิเสธ เวลาเห็นคนซื้อของใหม่ ผมไม่อยากเป็นคนเดียวที่ไม่มี มันคือความรู้สึกไม่อยากน้อยหน้า ซึ่งอันตรายมาก เพราะเราจะยอมเสียเงินเพื่อรักษาภาพลักษณ์มากกว่าความมั่นคงทางการเงิน 3. คิดว่าทำงานหนักเท่ากับรวย ผมโตมาในสังคมที่สอนว่า ถ้าขยันทำงานมากๆ เดี๋ยวก็รวย แต่ในความจริง การทำงานหนักกับรวยไม่เหมือนกันเลย ผมเคยทำงานวันละ 12-14 ชั่วโมง หาเงินได้เยอะก็จริง แต่สุขภาพพัง เวลาหายเงินที่ได้มาก็เอาไปใช้รักษาตัวเองอยู่ดี ที่สำคัญคือ เงินทั้งหมดมาจากแรงงานของผมล้วนๆ ถ้าวันไหนผมหยุดทำรายได้ก็หยุดทันที ความจริงที่ผมได้เรียนรู้คือ คนที่จะรวยจริงๆ ต้องรู้จักให้เงินทำงานแทนเรา ไม่ใช่ให้เราทำงานหนักตลอดไป 4. ไม่มีเป้าหมายทางการเงิน ตอนที่ผมหาเงินเก่งแต่ไม่รวย ก็เพราะผมไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าอยากมีเงินเท่าไหร่ภายในกี่ปี ทุกอย่างเป็นไปตามอารมณ์ วันนี้อยากได้อะไรก็ซื้อ พรุ่งนี้อยากเที่ยวไหนก็ไป แต่พอเริ่มตั้งเป้าว่า อีก 5 ปีต้องมีเงินเก็บก้อนแรก 500,000 บาท ทุกการตัดสินใจใช้เงินก็เปลี่ยนไป เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความอยากชั่วคราว แต่คือการเลือกอนาคตที่เราอยากได้ 5. การเลื่อนความสุขไม่เป็น คนที่หาเงินเก่งแต่ไม่รวย ส่วนใหญ่ติดกับดักที่เรียกว่า เลื่อนความสุขไม่เป็น คือได้เงินมาแล้วต้องรีบใช้ทันที เพื่อให้รู้สึกดีตอนนั้นเลย แต่ความจริงการรวยเกิดจากการเลื่อนความสุขออกไป เช่น ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยวันนี้เพื่อเก็บเงินลงทุน ไม่เที่ยวหรูตอนนี้ เพื่อมีอิสระการเงินในอนาคต ไม่โชว์รวยตอนนี้ เพื่อได้รวยจริงในอนาคต ผมเองก็เคยเป็นแบบนั้น พอเปลี่ยนความคิดได้ ชีวิตการเงินถึงเริ่มขยับ 6. มองการลงทุนเป็นความเสี่ยง แต่ไม่มองการไม่ลงทุนเป็นความเสี่ยง ตอนแรกผมไม่กล้าลงทุนเลย กลัวขาดทุน กลัวเสียเงินที่หามาอย่างยากลำบาก เลยเลือกเก็บเงินสดอย่างเดียว แต่ผลลัพธ์คือเงินไม่โต และบางทียังถูกค่าใช้จ่ายกินหมดอยู่ดี จนวันหนึ่งมีคนพูดว่า จริงๆ แล้ว การไม่ลงทุนเลยคือความเสี่ยงที่สุด เพราะเงินคุณจะไม่มีวันโต นั่นทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่า การลงทุนไม่ใช่การเสี่ยงแบบไร้เหตุผล แต่คือการเรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยง เพื่อให้เงินงอกเงย 7. ไม่ให้ความสำคัญกับวินัย สุดท้ายแล้ว ผมว่าหลายคนหาเงินเก่งแต่ไม่รวย เพราะไม่มีวินัยการเงิน ต่อให้มีความรู้มากแค่ไหน ถ้าไม่มีการทำอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ก็ไม่เกิดขึ้น ผมเองก็เคยเป็นแบบนั้น เก็บเงินได้เดือนหนึ่ง แต่เดือนถัดมาใช้หมด ลงทุนไปนิดหน่อย แต่พอเจอขาดทุนก็เลิก กลายเป็นว่าไม่มีความต่อเนื่องอะไรเลย ความรวยจริงๆ ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากวินัยเล็กๆ ที่ทำทุกวัน บทสรุปบทที่ 4 จากที่สังเกตตัวเองและคนรอบข้าง ผมกล้าพูดเลยว่า เหตุผลลึกๆ ที่ทำให้คนหาเงินเก่งแต่ไม่รวย คือความคิดและความเชื่อที่ผิดๆเหล่านี้ 1. ใช้เงินเพื่อความสุขทันที 2. กลัวพลาดโอกาสมากกว่ากลัวไม่มีเงิน 3. เชื่อว่าทำงานหนักเท่ากับรวย 4. ไม่มีเป้าหมายทางการเงิน 5. เลื่อนความสุขไม่เป็น 6. มองการลงทุนเป็นความเสี่ยง แต่ไม่มองการไม่ลงทุนว่าเสี่ยงกว่า 7. ขาดวินัยในการเงิน ในบทที่ 5 ผมจะเล่าถึงวิธีที่ผมใช้แก้ไขทีละข้อ และสิ่งที่ผมทำจริง ๆ จนค่อยๆ หลุดพ้นจากวงจร หาเงินเก่งแต่ไม่รวย
บทที่ 5 วิธีแก้กับดัก หาเงินเก่งแต่ไม่รวย หลังจากที่ผมค้นพบเหตุผลลึกๆ ว่าทำไมถึงหาเงินเก่งแต่ไม่รวย สิ่งสำคัญคือ ผมต้องหาทางแก้ไข ไม่อย่างนั้นชีวิตก็จะวนอยู่ในวงจรเดิมอีกต่อไป บทนี้ผมอยากเล่าให้ฟังแบบตรงไปตรงมา ว่าผมทำอะไรบ้าง ถึงค่อยๆ หลุดพ้นจากกับดักนี้ได้ 1. เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับความสุข สิ่งแรกที่ผมทำคือ หยุดเชื่อว่าความสุขต้องมาจากการใช้เงิน ผมพยายามมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ เช่น ออกไปวิ่งในสวนสาธารณะ อ่านหนังสือที่ยืมจากห้องสมุด ใช้เวลาพูดคุยกับเพื่อนที่เข้าใจจริงๆ พอผมเลิกใช้เงินเพื่อไล่ตามความสุขชั่วคราว ชีวิตก็ดูสงบขึ้น และเงินก็เริ่มเหลือมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 1. วางเป้าหมายการเงินชัดเจน
ผมเริ่มตั้งเป้าหมายว่า ภายใน 3 ปีต้องมีเงินเก็บอย่างน้อย 300,000 บาท แล้วผมก็เขียนเป้าหมายนี้แปะไว้ที่โต๊ะทำงาน เพื่อเตือนตัวเองทุกวัน เมื่อมีเป้าหมาย ทุกครั้งที่อยากใช้เงินเกินตัว ผมจะถามตัวเองว่า สิ่งนี้ทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมาย หรือทำให้เราถอยห่างออกไป คำถามสั้นๆนี้ช่วยให้ผมหยุดใช้เงินตามอารมณ์ได้เยอะมาก 3. ใช้ระบบเก็บก่อนใช้ทีหลัง นี่คือกฎที่เปลี่ยนชีวิตผมมากที่สุด ผมเปิดบัญชีใหม่สำหรับเก็บเงินโดยเฉพาะ และตั้งระบบหักเงินอัตโนมัติ ทันทีที่เงินเดือนออก อย่างน้อย 20%ของรายได้เข้าบัญชีนั้น หลักการคือ เก็บก่อนใช้ ไม่ใช่เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ เพราะถ้ารอเหลือเงินจะไม่เหลือเลย 4. ฝึกเลื่อนความสุข ผมใช้เทคนิค 30 วันกับการซื้อของฟุ่มเฟือย ถ้าอยากได้ของอะไรให้รอ 30 วัน ถ้ายังอยากได้อยู่ ค่อยตัดสินใจซื้อ ผลปรากฏว่าของส่วนใหญ่ที่เคยคิดว่าอยากได้มาก พอผ่านไป1เดือนก็ไม่อยากแล้ว นี่ช่วยประหยัดเงินไปได้เยอะจริงๆ 6. ฝึกสร้างวินัยด้วยกฎเล็กๆ ผมรู้ว่าตัวเองขาดวินัย เลยใช้วิธีสร้างกฎเล็กๆ ให้ตัวเอง เช่น ห้ามซื้อกาแฟเกินวันละ1แก้ว ห้ามใช้บัตรเครดิตเกิน 50%ของวงเงิน ทุกเดือนต้องโอนเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกองทุนรวม แม้มันจะดูเล็กน้อย แต่การทำต่อเนื่องทุกวัน ทุกเดือนก็ค่อยๆ สร้างวินัยขึ้นมาได้ 7. เรียนรู้และเริ่มลงทุน ผมเริ่มจากการอ่านหนังสือการเงิน ฟังพอดแคสต์ และเรียนรู้การลงทุนพื้นฐาน เช่น กองทุนรวม ดอกเบี้ยทบต้น หุ้นปันผล ผมไม่ได้รีบเข้าไปเสี่ยง แต่เลือกลงทุนเล็กๆก่อน เพื่อสร้างความเข้าใจ เมื่อเห็นว่าเงินที่ลงทุน เติบโต แม้ไม่มาก แต่ก็เกินกว่าดอกเบี้ยออมทรัพย์ มันทำให้ผมมั่นใจว่าการให้เงินทำงานแทนเรา คือเส้นทางสู่ความมั่งคั่งจริงๆ 8. หาคนที่คิดเรื่องการเงินเหมือนกัน ผมเริ่มเข้ากลุ่มหรือ community ที่พูดเรื่องการออม การลงทุน การสร้างวินัยทางการเงิน พอได้เจอคนที่มีเป้าหมายคล้ายๆกัน มันช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว 9. ปรับการหาเงินให้ฉลาดขึ้น สุดท้ายผมไม่ได้หยุดหาเงินเก่ง แต่เปลี่ยนวิธีหาเงินให้ฉลาดขึ้น เช่น รับงานที่ใช้ทักษะสูงเพื่อค่าตอบแทนที่คุ้มค่ากว่า ใช้เวลาว่างสร้างรายได้แบบ passive เช่น ทำคอนเทนต์ออนไลน์ ขายความรู้ที่ตัวเองถนัด มองหาช่องทางลงทุนให้เงินโตแทนการทำงานหนัก 10. ผลลัพธ์หลังจากทำต่อเนื่อง หลังจากผมใช้วิธีเหล่านี้จริงจังประมาณ 2-3 ปี ชีวิตการเงินเริ่มเปลี่ยนชัดเจน จากที่ไม่เคยมีเงินเก็บ ตอนนี้มีเงินเก็บก้อนแรกหลักแสน จากที่เคยใช้บัตรเครดิตจนเป็นหนี้ ตอนนี้ใช้บัตรแบบควบคุมได้และจ่ายเต็มทุกเดือน จากที่กลัวอนาคต ตอนนี้ผมมั่นใจว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมยังมีเงินสำรองรองรับ บทสรุปบทที่ 5 ผมได้เรียนรู้ว่ากับดักของการหาเงินเก่งแต่ไม่รวย จะแก้ได้ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดและสร้างวินัยใหม่ๆ สูตรสั้นๆที่ช่วยชีวิตผมคือ 1. เก็บก่อนใช้เสมอ 2. ตั้งเป้าหมายการเงินชัดเจน 3. เลื่อนความสุขออกไป 4. เริ่มลงทุนแม้จะเล็กน้อย 5. ทำวินัยเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าหลงเชื่อว่าแค่หาเงินเก่งแล้วจะรวย เพราะสิ่งที่ทำให้รวยจริงๆ คือ การจัดการเงินที่คุณหามา ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ